อุ้ย สวัสดีครับพี่น้องป๊าดโทรรถ ตีถอดสติกเกอร์ ตีถอดสติกเกอร์ อุ้ยรูปคู่ด้วย รูปไผ่นี่ อุ้ยฟินมาก นี่ครับสติกเกอร์ โตเกียวมิวสิคนะครับผมสนับสนุนโดย ยาดมคุณภาพ ยาดมหอมแล้วอื้อเขียว นี่คือยาดมฟินแห้งนะครับพี่น้อง นี่เพื่อ สร้างเพื่อกำลังติดสติกเกอร์นะครับผมบอสสั่งทำพิเศษนะครับ ติดรถเกือบทุกคันนะครับผมที่วิ่งงานนะครับ ที่วิ่งงานกับโตเกียวนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ข้างบนก็จะเป็นโลโก้ แล้วก็มีรูปฟินแหงอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็มีฟอนต์ตัวหนังสือสวยๆไปไซส์ดี ทักทายกันได้ครับผมพี่น้อง นี่คือรถ โตเกียวมิวสิคนะครับผมคอนเสิร์ตโตเกียวซีซั่นสองปีสองนะครับผม วันที่แปดตุลาคมนี้พบกันแน่นอนนะครับ กับวันเปิด วงนะครับผมของ โตเกียวคอนเสิร์ตซีซั่นสองนะครับผม โอ้ยเห็นรูปนี้แล้วขอยกับฟินเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยผู้ดมเพิ่นก็ก็คือสิฟินคักอยู่ดอก อุ้ย คัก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  ว้ายคักเนาะบอดเนาะคัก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 อีหลี